คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ปางพระประจำวันคือปางถวายเนตร เป็นปางเมตตามหานิยม ป้องกันอันตรายให้มีความสุขและมีความเจริญ พระปางถวายเนตรเนี่ยนะคะ จะเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในอริยบท ลืมพระเนตรนะคะ ทั้งสองข้างเพ่งไปข้างหน้า พระหัตถ์ทั้งสองกันนะคะ ประสานกันอยู่ระหว่างพระเพลา พระหัตถ์ขวาซ้อนเลื่อนพระหัตถ์ซ้าย อยู่ในอาการของการสังวร ทอดพระเนตรไปที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ บทสวดประจำวันอาทิตย์นะคะ ให้ตั้งนะโม3จบ แล้วตามด้วยอวิสุทนุสานุติ 6 จบนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ อายุ 19 ปี 28 ปี 37 ปี 46 ปี 55 ปี 64 ปี ปีนี้เลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ อายุดังกล่าว สีที่ใช้แล้วไปประชุมหรือไปติดต่อคนภายนอก ใส่แล้วดูดีนะคะ ดูภูมิฐาน ดูหน้าเกรงขามนะคะ ให้ใส่สีชมพู นะคะ หรือถ้าไปแล้วจะให้มีคนในเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง การติดต่อ งานประสบความสำเร็จ ให้ใส่สีเขียวไป หรือถ้าเราจะไปคุยในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของหลักทรัพย์ ในเรื่องของรากฐานต่างๆ ให้เราใส่สีม่วงไป แต่ถ้าเราจะไปหาผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ให้ผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ หรือให้ผู้ใหญ่ช่วยในกิจการต่างๆ ให้เราใส่สีทอง หรือสีเทา หรือสีดำไปนะคะ สีที่ไม่ควรใส่เลยปีนี้นะคะ คือสีฟ้า สีแห่งกาลิกินี กาลิกินีนั่นหมายถึงว่าเป็นความอัปมงคล ความโชคร้าย ความเสื่อม ความขัดแย้ง การให้โทษแก่เจ้าชะตานะคะ เราจะเสริมดวงชะตาที่เสียดาวที่เสียด้วยอะไร ใส่บาตรด้วยของหอม ธูปหอม กำยาน ข้าวหอม เก๊กฮวย อาหารมังสวิรัติ ผ้าไตร รองเท้า หรือ แสงไฟ เช่น เทียนนะคะ ตะเกียงต่างๆนะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์ สามารถนะคะศึกษาได้ทางออนไลน์ YouTube นะคะ โดยใช้ชื่อพื้นฐานนะคะ คือกานดาโหราศาสตร์ไทย หรือกานดาโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะ ใน YouTube จะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะก่อน เป็นการปูพื้นฐานนะคะ แล้วก็โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์เนี่ยเป็นแนวทางการพยากรณ์ว่าจะ จะพยากรณ์ยังไงดี เริ่มหัดพยากรณ์นะคะ อาจารย์กานดาเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยระดับขั้นต้นนะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์สำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วในส่วนเบื้องต้นเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็หัดพยากรณ์มาแล้ว เราจะเริ่มการพยากรณ์ดาวจรนะคะ ให้รู้ว่าจากว่าดวงเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยการใช้ดวงจริง แล้วก็เหตุการณ์นั้นๆ ที่เจ้าชะตาจะเกิดอะไรกับเขานะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาที่ 0990559651 นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ